คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าตอนนี้จอมอยู่ที่ถนนเลียบคลองสิบหนองเสือฝั่งตะวันออกค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้จอมพาคุณลูกค้ากลับเข้ามาดูที่ดินบ้านสวนคลองสิบหนองเสืออีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณลูกค้า วันนี้มาพร้อมกับแจ้งข่าวดีเวอร์วังอลังการให้กับคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะเดือนนี้เดือนเก้าเรามีโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้าที่ดินหนองเสือคลองสิบของเราเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้าคุณลูกค้าสามารถวางดาวเริ่มต้นขั้นต่ำได้ที่แปลงละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดีงามมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมเข้ามาอยู่ที่หน้าแปลงบ้านสวนคลองสิบหนองเสือ ตอนนี้จอมอยู่ที่พิกัดแปลง เอ ยี่สิบหก และ เอ ยี่สิบเจ็ด ค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลง เอ ยี่สิบหก กับ เอ ยี่สิบเจ็ด มีขนาดความกว้างเท่ากันคือ หกสิบสองจุดห้า ตารางวา ณ ตอนนี้เราเสนอขายต่อแปลงอยู่ที่ เก้าแสน บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้ดีงามมากเป็นที่ดินจัดสรรสมบูรณ์แบบถนนหน้าแปลงเป็นคอนกรีตกว้างแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้าไปดูแปลง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้จอมเข้ามาอยู่ในพื้นที่แปลง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ ช่วงเย็นนี้ต้องเรียกว่าตะวันสวยงามมากวิวสวยงามวิวดีงามมากสำหรับที่ดินบ้านสวนคลองสิบหนองเสือค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะตอนนี้จอมอยู่ที่แปลงที่ เอ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีขนาด หกสิบสองจุดห้า ตารางวาเท่ากัน ราคาเสนอขายตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสน บาท และเดือนนี้มีโปรดีงามเวอร์วังอลังการ คุณลูกค้าสามารถวางดาวเริ่มต้นขั้นต่ำได้ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อแปลงก็จับจองเป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ คือที่ดินบ้านสวนคลองสิบณตอนนี้ต้องเรียกว่าสวยงามมากยิ่งช่วงตอนเย็นคุณลูกค้าเห็นไหมคะดวงตะวันกำลังจะตกดินเนี่ยคือต้องเรียกว่าเป็นวิวสีทองสวยงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหลังจริงๆเป็นบึงน้ำสวยงามแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็อาจจะมีหญ้าขึ้นเยอะหน่อยนึงจึงยังมองไม่เห็นบึงข้างหลังค่ะแต่ตอนนี้จอมอยู่ประมาณช่วงเย็นค่ะคุณลูกค้าค่ะต้องเรียกว่าวิวดีงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะตะวันกำลังจะตกดินแล้วก็วิวสีทองสวยงามมาก ที่นี่คือบ้านสวนคลองสิบหนองเสือ ขนาดแปลง หกสิบสองจุดห้า ตารางวา ราคาต่อแปลงอยู่ที่ เก้าแสน บาท เดือนนี้โปรโมชั่นดีงามเวอร์วังอลังการในสามโลกคือคุณลูกค้าสามารถวางดาวได้เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อแปลง ก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยได้ที่ดินของเราคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ สามถึงห้า ปีค่ะคุณลูกค้าค่ะจะสดก็ได้จะผ่อนก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถือว่าได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยแล้วก็ช่วงนี้ต้องเรียกว่าวิวสวยงามมากค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมดวงตะวันงดงามมากค่ะนะคะบ้านสวนคลองสิบหนองเสือค่ะคุณลูกค้าค่ะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพจากเส้นรังสิตนครนายกมาถึงที่แปลงนี้ก็ประมาณเพียงประมาณห้ากิโลนิดๆค่ะคุณลูกค้าต้องถือว่าเป็นที่ดินบ้านสวนในเมืองธรรมชาติใกล้กรุงนะคะคุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า วิวสวยงามมากคุณลูกค้าที่รักค่ะ